รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
เด็กและเยาวชนบ้านนาป่านาตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย กำลังพานักท่องเที่ยวร่วมกิจกรรมเขียนและเรียนรู้ตัวอักษรภาษาไทยดำ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วพาชมบ้านจำลองที่สร้างตามแบบบ้านโบราณในอดีต จากนั้นได้แสดงการละเล่นตามแบบฉบับวัฒนธรรมชาวไทยดำ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ใช้เป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยว จากวิถีชีวิตของประชาชนที่ทุกกิจกรรมรวมไว้ที่ศูนย์วัฒนธรรมคนไทยดำ
เป็นการแสดงค่ะ แล้วก็ บรรยายแล้วก็พูดความหมายแล้วก็ความเป็นมาของไทดำให้แขกที่มาเยี่ยมชมเรา แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะค่ะ เป็นการละเล่น แล้วก็การทำอาหารชิมอาหารแบบนี้ค่ะ
ศูนย์วัฒนธรรมคนไทยดำตั้งขึ้นโดยชุมชน มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น เป็นแหล่งรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นภูมิปัญญาของชาวไทยดำ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยังคงมีการสืบสานอนุรักษ์และฟื้นฟู เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เข้าไปศึกษา จึงได้รับเลือกให้เป็นกิจกรรมหนึ่ง ในโครงการความร่วมมือในการพัฒนาการท่องเที่ยว สี่เหลี่ยมวัฒนธรรมล้านช้าง สี่เมืองสองประเทศ ขององค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรืออพทโครงการความร่วมมือในการพัฒนาการท่องเที่ยวสี่เหลี่ยมวัฒนธรรมล้านช้าง สี่เมืองสองประเทศ กำหนดพื้นที่ในไทย สี่ จังหวัด ได้แก่เลย อุดรธานี หนองบัวลำพูและหนองคาย ส่วนสปป.ลาวมีนครหลวงเวียงจันทร์ แขวงเวียงจันทร์ แขวงหลวงพระบาง และแขวงชัยบุรี เป็นพื้นที่เป้าหมาย เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศตามรอยของความเป็นอาณาจักรล้านช้างในอดีต
จังหวัดเลยเราก็เลือกชุมชนภูปะเปาะนะครับ หนองคายก็เป็นบ้านเดื่ออย่างเงี้ยนะครับ ที่หนองบัวลำพูก็เป็น แถวนนทันนะครับแล้วก็ทางอุดรก็เป็นห้วยสำราญนะครับทางฝั่งสปป.ลาวเขาก็เลือก ชุมชนแขวงละหนึ่งชุมชนมาเหมือนกันนะครับเราก็กำลังเริ่มพัฒนาโดยใช้เกณฑ์ของ ซี พี ที ล้านช้างเนี่ยเราก็มาแลกเปลี่ยนกันพอพัฒนาร่วมกันแล้วก็คิดว่าใช้มาตรฐานเดียวกันเพื่อจะเพื่อจะดำเนินการครับพอดีช่วงหลังมาเนี่ยเราก็พัฒนามาแล้วซึ่งหลายชุมชนก็มี การพัฒนาที่เป็นไปตามเกณฑ์อยู่ในคะแนนที่อยู่ในค่อนข้างระดับสูงนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากเกิดวิกฤตโควิดก็เลยทำให้เราช่วงนี้เราก็เลยขาดการประชุมการติดต่อ
การส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่สี่เหลี่ยมวัฒนธรรมล้านช้าง เริ่มจากให้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยว จัดโปรแกรมสำหรับขาย และให้หน่วยงานภาครัฐด้านการท่องเที่ยว ใช้เป็นแนวทางวางแผนพัฒนาและปรับปรุง ให้พร้อมสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไป ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน